สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะน้องฝนฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ มองหารถอะไรนะคะ สนใจรถคันไหนอยู่นะคะ แจ้งน้องมาได้นะคะ วันนี้นะคะน้องฝนมาในส่วนของรถตู้กันบ้างค่ะ รถตู้มือสองของเสรีไทยรถสวยนะคะ เรามีรถให้เลือกมากกว่าทุก100 คันกันเลยนะคะพี่มีให้เลือกเยอะมาก พี่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังตามหารถตู้หน้าสั้นหน้ายาวหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Toyota Ventury นะคะของน้องฝนก็มีมาให้เลือกค่ะพี่ตอนนี้นะคะ เติมสต็อกเข้ามาเยอะมาก เติมสต็อกเข้ามาหลายคันเลยนะคะ อยากได้แบบไหนนะคะของน้ำฝนมีไฟแนนซ์รองรับการทำป้ายเหลืองป้ายฟ้านะคะ พี่ทำได้นะคะ ป้ายเหลืองก็ได้ป้ายฟ้าก็ได้นะคะ มีไฟแนนซ์รองรับเนาะของน้ำฝนนะคะ ร้านนะคะมีทั้งหมด 4 สาขาค่ะสำนักงานใหญ่นะคะ อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะ แล้วก็อยู่โซนบุรีรัมย์นะคะ แล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานี 2 สาขานะคะ น้องฝนประจำการอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีภาคใต้ของเรานั่นเองนะจ๊ะพี่พีอ่ะอาจจะพูดเร็วบ้างนะคะ ไม่เข้าใจก็ติดต่อน้องฝนได้นะคะ โทรหาน้องฝนได้เลย 081-093-2445 081-093-2445 ติดต่อน้องหลังบ้านได้นะคะ ไม่เข้าใจอะไรหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลน้องนะคะ ก็โทรหาได้เลยนะคะ ปรึกษาได้ในส่วนของเอกสารเนาะอยากอาชีพอะไรออกรถได้มาก สอบถามน้องฝนได้เลยออกได้ทุกอาชีพค่ะพี่ ให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนนะคะ ก็สามารถออกรถได้นะคะพี่ใครที่แบบว่ามองหาอยู่นะคะ อยากได้รถตู้นะคะทำเงินทำงานนะคะ ไปประกอบธุรกิจนะคะ รับส่งนักเรียนหรือว่าทำทัวร์นะคะ ออกได้หมดเลยนะคะ ให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนสามารถ ให้ไฟแนนซ์ตรวจสอบได้นะคะ ก็ออกรถกับน้องฝนได้แล้วนะคะพี่อ่ะวันนี้เนาะ น้องฝนพามาดูรถกันดีกว่านะคะ ใครที่แบบว่าอยากได้รถคันไหนนะคะ แจ้งน้องได้เลย เดี๋ยวน้องฝนพามาดูในส่วนของ Toyota Commuter นะคะ 2.8 GL ปี 2019 หน้ายาวของเรานั่นเองค่ะพี่ ตอนนี้นะคะที่ร้านหน้ายาวก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ หน้ายาวนะคะนี่ นวมไฟนะคะ ไม่มีคราบเหลืองเลยค่ะพี่ นี่คันนี้สวยงามมาก คันนี้สวยงามมากนะคะ ปีใหม่ด้วยนะคะ ปี 2019 เป็นโฉมหน้าเก่าโฉมหน้าแรกเลยนะคะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ นี่ค่ะ คันนี้ราคา949,000นะคะ 949 นั่นเองค่ะ เดี๋ยวฝนเปิดภายในให้ดู นี่ค่ะพี่ๆภายในนะจ๊ะ อ่ะ คันนี้เกียร์ธรรมดานะคะน้องฝนขออนุญาตขึ้นไปด้านบนเนาะ นี่ค่ะ รถสวยนะพี่รถสวยนะที่ร้านของน้องฝนนะเราคัดรถสวยรถเกรดเอมาให้นะคะ พี่เหมือนพี่ๆคนไหนนะคะ ไม่มั่นใจว่าทำไมรถที่ร้านไม่สวยไม่ใช่นะเราคัดรถแต่สวยๆมาให้พี่ๆอย่างแน่นอนค่ะ พี่ๆคนไหนนะคะ ที่กำลังตามหาอยู่นะ อยากได้โตโยต้าคอมพิวเตอร์นะจ๊ะ 2.8 GL หน้ายาวนะจ๊ะ นี่เลยค่ะอ่ะอยากทราบรายละเอียดในแต่ละจุดไหม อ่ะมาเลยค่ะ นี่พวงมาลัยของเขานะคะ หน้าจอสัมผัสนะคะ นี่ แอร์อะไรก็ใช้งานได้ปกตินี่มี power outlet มีที่ชาร์จแบต 12 วัตต์ 120 โวลต์นะจ๊ะพี่ๆนี่ค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ <laughs> คอนโทรลด้านหน้าสี two-tone นะพี่สี two-tone นะจ๊ะสีดำตัดกับสีครีมนะจ๊ะ นี่ค่ะ เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังเบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นสภาพสวยงามนะจ๊ะพี่ๆรถสวยนะคะไม่มั่นใจนะคะ ไม่ใช่นะเราคัดแต่รถสวยๆมาให้นะคะ มีที่วางแก้วตรงนี้นะมีที่วางแก้วให้นะคะหรือว่าจะตรงนี้สามารถทำเป็นคนนั่งก็ได้แล้วก็เป็นที่วางแก้วก็ได้นะคะพี่ ตรงนี้นี่เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นนะคะ นี่จ้ะ พี่ๆคนไหนที่หาเอารถตู้นะคะหารถตู้อยู่นะคะ รีบตัดสินใจเลยพี่น้องฝนแนะนำเลยต้องมาที่เสรีไทยเท่านั้นพี่ต้องมาหาน้องฝนน้องฝนจัดการให้ได้หมดไม่ว่าลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะอยากจะออกรถตู้ไปทำป้ายเหลืองหรือป้ายฟ้าของน้องฝนมีไฟแนนซ์รองรับค่ะพี่ของน้องฝนมีไฟแนนซ์รองรับทำป้ายเหลืองและป้ายฟ้านะคะพี่คนไหนที่แบบว่ามองหาอยู่นะสามารถตัดสินใจได้เลยนะคะออกรถกับน้องฝนง่ายมากไม่ยุ่งยากเอกสารนะคะจัดแป๊บเดียวผ่านนะคะสำหรับลูกค้าประวัติดีนะคะไม่ยุ่งยากเลยนะจ๊ะขึ้นอยู่กับเอกสารและประวัติของลูกค้าเป็นหลักเลย ขึ้นอยู่กับเอกสารและประวัติของลูกค้าเป็นหลักเลยนะคะพี่ๆคนไหนอยากได้รถตู้เนาะเอาไปใช้งานเอาไปทำงานนะคะรีบมาออกรถกับน้องฝนนะคะเราจัดให้ได้นะคะไม่ว่าอยู่ที่ไหนออกได้หมดเลยออกได้ทุกอาชีพเลยนะจ๊ะ โนไฟไม่มีคราบเหลืองเลยนะคะด้านบนเนาะติดมีที่ใส่แว่นด้วยนะคะตรงนั้นก็มีช่องใส่เอกสารใส่ของได้มีช่องแอร์ด้านบนมีช่องแอร์นะจ๊ะพี่ๆนี่เลยค่ะ มีผ้าม่านมาให้นะคะมีที่ลูกกระจกมาให้นะจ๊ะคันนี้นะคะเพดานนะคะจะได้ในส่วนของนี่ พุ่มเพดานมาให้นะคะ นี่เลยค่ะ มารีวิวออโต้หน้ายาวกันบ้างข้างหลังเบาะ4แถว3แถวแล้วก็3นะคะมีทั้งหมด เบาะ12ที่นั่งนะคะพี่เบาะ12ที่นั่งนะจ๊ะ เบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นนี่เบาะกว้างขวางมากแม่ เบาะเป็นเบาะหนังนะจ๊ะเบาะหนังนะจ๊ะ รถสวยนะคะเราคัดแต่รถสวยๆมาให้นะจ๊ะ เราคัดแต่รถสวยๆมาให้นะจ๊ะ มีถังดับเพลิงให้นะแต่ว่านี้ยังไม่ได้เอามาติดแต่ว่ามีถังดับเพลิงให้นะคะพี่ๆมีที่วางแก้วน้ำมีคนตรงกลางมาให้นะจ๊ะใช้งานได้ปกตินะคะพี่ๆตอนนี้หน้ายาวมีกี่คันตอนนี้หน้ายาวในส่วนของเกียร์ธรรมดานะคะ มี2คัน3คันนะคะแล้วก็นอกนั้นมีเป็นเกียร์ออโต้นะเอ้ยเกียร์ออโต้มีอยู่1คันมีเกียร์ธรรมดานะจ๊ะ อ่ะนี่ ทางขึ้น นะจ๊ะพี่ๆรถสวยนะคะตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่ๆนี่ค่ะ นี่เลย น้องฝนจะให้พี่ๆเห็นทุกซอกทุกมุมของตัวรถกันเลยนะคะมั่นใจได้นะคะดูคลิปน้องฝนสามารถตัดสินใจได้นะคะ ได้รถสวยๆเอาไปใช้งานอย่างแน่นอนนะคะ อ่ะนี่ ด้านหลัง นี่เลย สนใจก็ติดต่อน้องฝนมาได้นะคะ 081-093-2445 นะคะ 081-093-2445 นะจ๊ะ คันนี้ผ่านไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูอีกคันหนึ่งนะจ๊ะ เวนโจลี่ก็มีนะคะพี่โตโยต้าเวนโจลี่นะคะ 3.0 V คันนี้เป็นตัว V นะคะราคานะคะ 829,000 ปี 2018 มือเดียวป้ายแดงนะคะมือเดียวป้ายแดงนะคะยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะจ๊ะ นี่ กระจก มองข้างเป็นโครเมียมประตูมือจับเป็นโครเมียมนะเปิดปิดนะคะอัตโนมัตินะคะเอามันล็อกเหรอ เปิดปิดอัตโนมัตินะคะ นี่คันนี้สวยนะคะพี่ๆมีใครสนใจไหม คันนี้นะ Toyota Ventury นะคะ 3.0V ปี 2018 รถมือเดียวป้ายแดงคันนี้นะคะไม่แค่130,000หรือว่าไม่น้อยนะไม่130,000ไม่น้อยนะคะราคา 829,000 นะคะอ่ะรถสวยๆสภาพดีๆนะคะรีบมาจับมาจองกับน้องฝนนะออกรถไม่ยุ่งยากเลยค่ะพี่ออกรถไม่ยุ่งยากเลยค่ะ อ่ะ เวียนดูรอบคันให้นิดนึง ยางเปลี่ยนใหม่ทั้ง4เส้นนะคะ นี่ค่ะ นี่ สัญลักษณ์โตโยต้าอยู่จุดกึ่งกลางของตัวรถนะมีเวนโจลี่คันนี้เป็นตัว V นะคะพี่ รถสวยนะจ๊ะ สนใจติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะพี่ 081-093-2445 081-093-2445 ติดต่อน้องได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะหรือว่าอยากจะทักบ้านเขียวน้องฝนก็ได้นะคะหรืออยากจะดูเป็นคอมพิวเตอร์หน้าสั้นปกตินะจ๊ะ Toyota Commuter 3.0 GL นะคะมีทั้งเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้เลยนะคะราคาเริ่มต้นเพียง 759,000 นะคะเกียร์ธรรมดาเนาะมีทั้งเบาะผ้าเบาะหนังเบาะเดิมโรงงานไม่ว่าจะ9ที่นั่ง10ที่นั่งและ14ที่นั่งค่ะ ถ้าเกียร์ออโต้นะตอนนี้เกียร์ออโต้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 800,000 นิดๆอ่ะ อยากได้แบบไหนสเปคอะไรพูดคุยกันได้สอบถามน้องฝนได้นะจ๊ะ อยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องรถอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะทักกันมาคุยได้นะคะพี่ทักมาคุยได้นะจ๊ะ เดี๋ยวน้องฝนให้ดูสักคันหนึ่งนะคันนี้ก็ได้นะจ๊ะพี่ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าก่อนดีกว่านะ นี่ค่ะ นี่ รถสวยมากพี่ได้เบาะหนังเบาะไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย่นนะจ๊ะสภาพเดิมๆจากโรงงานนะจ๊ะหน้าจอสัมผัสด้วยโอ้ สวยมาก คันนี้นะคะ Toyota Commuter 3.0 GL นะคะปี 2019 ไม่แค่ 94,000 นะคะไม่น้อยมากไม่แค่ 94,000 คันนี้ราคานะคะ 789,000 เป็นโซฟาคู่หน้านะคะเบาะหนัง3แถว9ที่นั่งนะคะโซฟาคู่หน้าสภาพสวยๆแบบนี้นะคะเดี๋ยวน้องฝนขออนุญาตเปิดประตูให้พี่ๆดูกันดีกว่าเนาะ นี่เลยค่ะพี่ๆ รถสวยมาก รถสวยมากนะคะ นี่ค่ะ ได้เบาะหนังโซฟาคู่หน้านะจ๊ะปรับได้นะจ๊ะ พี่ๆคนไหนที่ตามหาอยู่นะ เพดานนะคะทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยนะคะไม่มีรอยยันรอยเจิมนะจ๊ะคันนี้พิเศษมากมีหน้าจอมีลำโพงมาให้เรียบร้อยนะคะพี่ อ่ะมีที่ทุบกระจกมาให้นะคะ นี่เลยค่ะ ผ้าม่านตัดกับตัวรถได้อย่างสวยงามมากนะคะผ้าม่านสีฟ้ากันเลยจ้า โดดเด่นมาแต่ไกลกันเลยนะจ๊ะพี่ๆ <laughs> ตัวน้องตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงเลยนะคะสภาพเดิมๆนะคะ คนไหนที่ตามหาอยู่นะ คอมพิวเตอร์นะประวัติฟรีดาวน์นะคะออกรถประมาณ 10,000 20,000 ได้น้องฝนจัดให้ได้นะคะอ่ะเม็ดอาร์ตเดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์ตนี่เม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะเม็ดอาร์ตกลมสวยงามนะจ๊ะ สภาพสวยมากรับประกันรถของน้องฝนไม่มีชนอย่างแน่นอนจ้ะแม่ อ่ะ สวยๆแบบนี้นะเดี๋ยวก็ติดจองนะเดี๋ยวก็ติดจองนะคะ อ่ะอยากออกรถกับน้องฝนนะคะไม่ยุ่งยากแค่ทักหาน้องฝนน้องฝนจัดให้นะจ๊ะ ทักมาได้นะคะพี่ทักมาได้นะ สีขาวก็มีนะคะเผื่อใครที่อยากได้สีขาวรถตู้สีขาวนะคะ Toyota Commuter 3.0 GL นะคะปี 2018 คันนี้ราคา 759,000 สีขาวนะคะสวยเหมือนกันเลยนะพี่สวยเหมือนกันเลยนะจะไม่แพ้กันเลยเนาะอ่ะเดี๋ยวเปิดให้ดู นี่อันนี้เปิดประตูไฟฟ้านะคะ เปิดปิดประตูไฟฟ้านะจ๊ะ นี่ค่ะภายในนะคะได้ในส่วนของเบาะหนัง3แถว12ที่นั่งนะคะนี่3 3 3เพดานมีช่องแอร์มีลำโพงมาให้เรียบร้อยมีที่ทุบกระจกมาให้มีหน้าจอทีวีมาให้มีถังดับเพลิงมาให้นะคะ มีผ้าม่านมาให้ทุกที่นั่งนะคะนี่เลยค่ะพี่ๆ อ่ะ นี่ค่ะ สวยมาก สวยมากแม่ สวยมากๆ ไม่อยากจะโม้เลยนะ รถสวยจริงๆนะจ๊ะ นี่ นี่ค่ะนี่เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ราคา 759,000 นะจ๊ะพี่ 759,000 นะจ๊ะ นี่ นี่จ้ะ พี่ๆคนไหนสนใจนะ สอบถามกันได้นะคะประวัติดีนะคะออกรถในงบน้อยน้องฝนจัดให้ได้เลยนะคะประวัติดีออกรถในงบน้อยนะคะใครสนใจ Toyota Commuter นะคะ 2.8 รถจะเป็น 3.0 นะคะมีทั้ง เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้เบาะผ้าเบาะหนังเบาะเดิมโรงงาน พี่ๆอยากได้แบบไหนพี่ๆโทรหาน้องฝนเลยนะคะ 081-093-2445 081-093-2445 ติดต่อน้องฝนได้นะคะโทรหาน้องฝนได้เลยนะคะประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลยนะ พี่ไม่ต้องกังวล อยากจะออกรถตู้กับน้องฝนน้องฝนจัดให้ได้ค่ะ อยากจะออกรถตู้กับน้องฝนน้องฝนจัดให้ได้ค่ะพี่ๆปรึกษากันก่อนเลยนะคะปรึกษากันก่อนเลยนะคะ บอกว่าน้องฝนอยากออกรถตู้ปรึกษาออกรถตู้หน่อยยุ่งยากไหมน้องฝนบอกเลยไม่ยุ่งยากพี่ เราทำอาชีพอะไร เรามีแหล่งที่มาของรายได้ชัดเจน สอบถามน้องฝนได้เลยค่ะ น้องฝนนะที่ร้านมีทั้งหมด 4 สาขานะคะสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพค่ะพี่สำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพนะคะมีนบุรีหนองจอกนะคะน้องฝนประจำการจังหวัดสุราษฎร์นะคะน้องฝนประจำการจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ โอเค สนใจติดต่อน้องได้นะคะ 081-093-2445 081-093-2445 ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ ไปค่ะ เอ้ย อันนี้เป็นปิดออโต้ เดี๋ยวนะคะ ปิดออโต้นะคะพี่ๆ ใครที่สนใจรถตู้นะคะ ตอนนี้นะคะสต็อกรถเยอะมาก หลายคันเลยนะคะ อยากจะปรึกษาน้องฝนติดต่อมาได้นะคะ ออกรถกับน้องฝนเพียง 3,000 เท่านั้นก็ทำได้เนาะ ขับฟรี 90 บาทดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.89 เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี 2 ครั้ง 20,000 กิโลค่ะ และมีบัตร SRT Family Card ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ สนใจรถตู้นะคะ ติดต่อน้องฝนได้เลย 081 093 2445 081 093 2445 โทรมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะน้องฝนก็ขอตัวลาไปก่อนคิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ